สวัสดีครับผมสายเดมิสิกครับ ผมได้งานสวยๆมาฝาก ตัวนี้มันจะไม่มีโลโก้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยี่ห้ออะไร อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผมใครเผื่อว่าใครอยากจะเอาไปทำโลโก้เป็นแบรนด์ของตัวเองก็เอาไปเลยนะครับผมตัวนี้เป็นมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันสภาพดีสภาพดีมากๆเลยนะครับสวยด้วยนะครับให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกัน ข้างในมันไม่มี มันก็ไม่มีตอกรุ่นตอกอะไรเลยผมไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้ออะไรเดี๋ยวผมจะลงว่า <coughs> ไม่มีโลโก้แล้วกันนะครับผมแต่เนื้อไม้แห้งเนื้อไม้สวยนะครับผมเสียงดีเสียงคล้ายๆกับพวกMorris F20 นะครับผมคล้ายๆกันเลยตัวนี้เป็นทรง OM ขนาดน่าจะประมาณ39นิ้วนะครับผม จริงๆ39 40อ่ะมันจะไม่หนีกันมากนะครับผมก็ตอนที่ผมวัดจากหัวมามัน39นะครับผมก็ประมาณ39กับ40อ่ะมันจะไม่หนีกันมากเลยคล้ายๆกันนะครับผมโอเคอธิบาย <laughs> ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน เสียงดีนะ นี่ ว้าวแจ๋วเลยใช้ได้เสียงใช้ได้เลย โอ้แจ๋ว คือคอมันเล็กจับเล่นง่ายหรือใครอยากจะให้ซื้อไปให้ลูกสาวลูกชายหัดเล่นหรือใครที่ตัวเล็กๆอย่างสูง165ของผมก็เล่นได้เหมือนกันก็ถือว่าโอเคเล่นมันไม่เมื่อยแขนเลยตัวนี้ โอเค อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม สวย ตัวนี้สวยจริง สวยมากเลยนะครับผม อ่ะ ผมไล่จากหัวเลยแล้วกัน ตามนี้เลย ลูกค้าก็ดูตามนี้นะครับผม คนชอบเยอะนะ ไอ้กีตาร์ที่มันไม่มีแบรนด์อะ บางทีเขาเอาไปทำโลโก้ของตัวเอง เป็นสลักเป็นชื่อของตัวเองนะครับผม อ่ะ สวย ตัวนี้สภาพดีเลย ทั้งหน้าสภาพนางฟ้าเลย ด้านหลังอาจจะมีพวกริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไป เห็นไหมเอ่ย จริงๆมันก็ไม่น่าเกลียดหรอก เต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวอะไรแบบเนี้ย ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆทั่วไปแบบเนี้ย อ่ะ ลูกค้าก็ดูตามนี้ไปด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ย นั่นแหละ ข้างๆนะครับผม ตัวนี้น่าจะติดพวกสี ลูกค้าไปหาไอ้น้ำยาสเตคีนก็ได้ ผมไม่มี ไปหามาเช็ดอีกทีหนึ่งออกหมดเลย สภาพดี อ่ะ ตรงนี้หน่อยนิดหน่อย เป็นสีนะเนี่ย อันนี้สีหรือถลอกก็ไม่รู้ อ่ะ ตามนี้แหละ ลูกค้าก็ ค่อยไปขัดเอาใหม่อีกทีนะครับผม โอเค สภาพดี สวย 40 นิ้ว เสียงดีด้วยนะครับผม ใช้ได้เลย ไม้เก่า ไม้มันแห้ง เสียงมันค่อนข้างที่จะเปิดเล่นดีมากเลยตัวนี้ เท่าไหร่ดีอ่ะ <laughs> เอาไป 2,600 แล้วกันนะครับผม ราคาอยู่ที่ 2,600 ค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ 180 เก็บปลายทางอยู่ที่ 250 กรณีที่เก็บปลายทางก็ มัดจำแต่ค่าส่ง 250 ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลย 2,600 บาทนะครับผม ให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับโอนมัดจำเท่านั้นนะครับผม ไม่มีการล็อกสินค้าไว้ให้ปากเปล่านะครับผม ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าแอดไลน์เข้ามาได้เลย เบอร์ไลน์ผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว ถ้าเจอในเฟซในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวเท่านั้นนะครับผม ไม่ต้องคอมเมนต์ถ้าสนใจจริงๆ โทรมาเบอร์โทรมีหรือทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเค ฝากด้วยนะ กีตาร์ที่สวย นำเข้าจากญี่ปุ่น โอเค ขอบคุณมากครับ